สถานีวิทยุสราญรมย์ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ฟัง ที่เคารพทุกท่านครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับยินดีต้อนรับ เข้าสู่รายการเราคืออาเซียนนะครับที่เรามาพบกันถ้าฟังเสียงเนี่ยก็ช่วงเช้านะครับ หกโมงครึ่ง ถึง เจ็ดโมงเป็นประจำทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีแค่สองครั้งเองนะครับครั้งละครึ่งชั่วโมงเองนะครับอดทนฟังนิดหนึ่งนะครับก็จะ รู้สึกดีนะครับเพราะว่าจะได้ความรู้แล้วก็ทราบเกี่ยวกับอะไรที่มันเป็น เรื่องล่าสุดของอาเซียนไม่เชยไม่ตกเทรนนะฮะแต่ถ้าเราอยากจะฟังอีกเพราะว่า ฟังไปฟังไม่ทันไอ้นี่มันพูดเร็วนะฮะหรือว่าเรื่องที่ฟังเนี่ยมันอาจจะมีตัวย่อมีอะไรเยอะ อาจจะอยากฟังอย่างตั้งใจอีกก็รับฟังรายการวิทยุสราญรมย์ย้อนหลังเพิ่มเติมได้ที่ saranrom ดอท เอ็ม เอฟ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ
ค่ะ
และถ้าฟังเสียงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย หน้าตามันต้องดีแน่เลยเนี่ยอยากจะดูหน้าซะหน่อยนะฮะก็รับชมวิดีโอรายการย้อนหลังทางสถานีได้ที่ YouTube นะครับ saranrom radio หรือ Facebook saranrom radio แต่ Facebook เนี่ยส่วนใหญ่เราจะอัดรายการสดใช่ไหม
ค่ะ
ออกทาง Facebook เลยซึ่งวันนี้รู้สึกว่าเราไม่อัด รายการแต่ว่าเราอัดทาง YouTube แน่ๆเพราะฉะนั้นสามคนมาสวัสดีท่านผู้ฟังอีกทีนึง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทาง YouTube ด้วยสวัสดีนะครับ ตามที่สัญญาว่า เมื่อวันอังคารที่แล้วเราสัญญาไว้ว่า หนูๆจะกลับมา <laughs> ช่วยพี่จัดรายการนะครับแล้ว ไปฟังรายการย้อนหลังเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย พี่ออฟพูดมาก พี่ออฟดร.สุวิทย์พูดอยู่คนเดียวนะ
ค่ะ
วันนี้จะให้น้องๆเนี่ยนะครับช่วยจัดรายการหน่อยเพราะดร.สุวิทย์เนี่ยหมดแรงแล้ว เสียงหวานๆดีกว่านะฮะ เดี๋ยวให้เริ่มจากน้องทางซ้ายผมเป็นผู้ดำเนินรายการในช่วงแรกเลยนะครับโดยเล่าให้ฟังต่อเลยว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยอะไรต่อจากเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับและประเด็นที่หนูจะนำเสนอในเรื่องอะไรแนะนำตัวก่อนด้วยนะครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีครั้งนะคะ เอ่อ ชื่อพลอยค่ะ อารยาค่ะ วันนี้เราก็จะมาเอ่อพูดคุยกันถึงประเด็นที่เราได้เอ่อ พูดกันแล้วในวันอังคารที่แล้วใช่ไหมคะ คือมาพูดคุยต่อเนื่องเกี่ยวกับการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ผิดแต่แรกเลยขออภัยค่ะ
<laughs>
อาเซียนรัสเซียสมัยพิเศษค่ะ
ครับครับ
โดยครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่องการเมือง
และความมั่นคงไปนะครับ
ความมั่นคงนะคะ
คือเมื่อเอ่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤษภาคมนี้เราได้มีเหตุการณ์ที่สำคัญที่เกิดขึ้นที่เมืองโซชิของประเทศสหพันธรัฐรัสเซียนะครับ ก็คือการประชุมสุดยอดอาเซียนรัสเซียสมัยพิเศษนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าอาเซียนรัสเซีย Commemorative Summit นะครับ
Summit
เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองโอกาสครบรอบความสัมพันธ์ ยี่สิบ ปี นะครับ ที่ก่อตั้งมาระหว่างอาเซียนกับรัสเซีย เดี๋ยวผมจะให้น้องอารยา
ค่ะ
น้องพลอยเนี่ยนะครับ ช่วยเล่าให้ฟังในเรื่องของผลของการประชุมในด้านเศรษฐกิจแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ในช่วงแรกของรายการก่อนครับ
ค่ะเอ่อในด้านเศรษฐกิจนะคะที่ประชุมก็ได้เอ่อให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเพิ่มมูลค่าระหว่างอาเซียนและรัสเซียค่ะรวมถึงความสำคัญของการเสริมสร้างขีดความสามารถของผู้ประกอบการโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี โดยเน้นบทบาทของนวัตกรรมและเทคโนโลยีและการแลกเปลี่ยนบุคลากรระหว่างกันค่ะ
อืม อันนี้เรื่องสำคัญ โอปอ เด็กสมัยใหม่ หนูเป็น Gen Z หรือยังเนี่ย Gen Y เนอะ หรือ Gen อะไร
หนูหนู Gen Y น่าจะ
ไม่รู้เหมือนกัน
Gen Z นะคะ
ทำไมหนูไม่พูดนะคะ พูดพูดออกอากาศเขาจะได้รู้ว่าหนูมีตัวตนค่ะ ถ้าเขาไม่ได้ดู YouTube อยู่เขาจะงงๆว่าพี่พูดอยู่กับใครนะคะ เออ
ค่ะ
เขาเรียก Gen อะไรอะ
น่าจะต่อจากรุ่นพี่พลอยอะมันคือ Gen Z หรอ
เหรอ
Gen Z ปะ
แล้ว แล้ว แล้วอย่างคุณอา คุณอาออฟนี่รุ่นอะไรอะคะ
อ๋อ Gen
ไม่หรอก Gen X เนอะ
โอ้โห
Gen O O F เนี่ย O O F F ค่ะ off
โอ เอฟ เอฟ off อันนี้มุกไหนอะคะ เดี๋ยวผู้ฟังพี่เนี่ยรับไม่ทันนะครับ
อ๋อค่ะ
จะบอกว่ายุคใหม่เนี่ยมันเป็นยุคดิจิทัลนะครับ เป็นยุคแห่งเทคโนโลยีด้านการสื่อสารด้านสารสนเทศนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ ไอ ซี ที ที่มีเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่าง ก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เขาใช้คำว่า leapfrog เคยได้ยินป่ะ
ค่ะ
leapfrog เหมือนกบกระโดดเนี่ย
ค่ะ
กระโดดกบ กบกระโดดนะ leap คือกระโดด frog คือกบ
กบ
leapfrog คือ
กบกระโดด
กบกระโดดหรือกระโดดกบไม่รู้ แต่คือการก้าวกระโดดละกันนะครับ ถ้าเราจะทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอาศัยเทคโนโลยีขั้นสูง
ค่ะ
high tech stuff นะครับ
ใช
high tech high technology digital innovation นะครับ
่
นวัตกรรมทางด้านดิจิทัลนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าเป็นยุคดิจิทัลหรือ digital age นะครับ เพราะฉะนั้นนวัตกรรมก็ดี advanced technology ในด้านต่างๆ โดยเฉพาะ ไอ ซี ที ก็ดีเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลไทยตอนนี้นำโดยท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ย เราก็เน้นเรื่องนี้ เราหนูเคยได้ยินเรื่อง Thailand สี่จุดศูนย์ ไหม
เอ่อใช่การใช้นวัตกรรมในการพัฒนาเศรษฐกิจ
Thailand สี่จุดศูนย์ ถูกต้อง ถูกต้อง
และ สังคมชีวิตผู้คน
ใช่นะครับแล้วก็เรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมเชิงสร้างสรรค์ด้วย
ใช่ไหมคะ ค่ะ
นะครับอุตสาหกรรมเชิงสร้างสรรค์ก็ตัวอย่างเอาง่ายๆเรื่องอะไรอะ โอเคฟังไม่ออกอะค่ะแต่ไม่เป็นไรอีกอีกสักห้านาทีนะเดี๋ยวให้พูดไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะเปิดเพลงเพลงหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คือน้องอ้อเขาเขามาทำท่าอะไร Love you อะไรอย่างงี้ป่ะเมื่อกี้
ยี่สิบสองว่ะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองโอเค
อ๋อโอเคค่ะ
ไม่รู้ว่าอะไร
ค่ะเอ่มแต่ที่ประชุมครั้งนี้ก็ได้เสนอให้ปีสองห้าหกศูนย์นะคะเป็นปีแห่งเศรษฐกิจอาเซียนรัสเซียด้วยค่ะ
โอ้ปีหน้า
ใช่ค่ะปีหน้าแล้ว
ก็ดีนะการที่กำหนดให้ปีเอ่อเป็นปีแห่งอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่า เรามีธีมอะนะมีหัวข้อหลักของการดำเนินความร่วมมือ นะครับแล้วไอ้สิ่งที่เราจะคิดโครงการต่างๆกิจกรรมที่ทำร่วมกันเนี่ยมันก็จะเป็นในทางทิศทางนั้นที่จะโฟกัสนะครับที่จะดูว่ามีจุดจุดเน้นนะครับแล้วถ้ากำหนดดีๆแล้วมันสอดคล้องกับสถานการณ์ของโลกเนี่ยมันยิ่งดีใหญ่เลยนะครับอาจจะทำอะไรที่มันช่วยขับเคลื่อนไปถ้าเราไม่กำหนดเลยแล้วบอกเออวันนี้ก็อีกปีนึง หกศูนย์ก็อีกปี หายใจไป
เวลาปีหนึ่งมันเร็วนะคะ
เล่อยเปื่อยค่ะ
เร็วด้วย
พลอยว่าใช่
เพราะฉะนั้นถ้ากำหนดอะไรวางแผนอะไร
ค่ะ
เราทำกิจกรรมเพื่อสนับสนุนตรงนั้นนะอย่างอย่างที่บอกอะว่าอย่างโฟกัสนะครับมีจุดเน้น
ค่ะ
พี่ว่ามันสามารถขับเคลื่อนอะไรต่างๆได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการพัฒนาผู้ประกอบการก็ดี
ค่ะ กับเคลื่อน
เอส เอ็ม อี นะครับ
ค่ะ
เอ่อก็คือเอ่อวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ยซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของอาเซียนเป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งนวัตกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ปีหน้าเนี่ยที่เป็นปีเศรษฐกิจอาเซียนรัสเซียเราจะขับเคลื่อนกันได้เยอะเลย
ค่ะด้วยการร่วมกันระหว่าง อาเซียนกับรัสเซียนะคะ
อ่ะแน่นอนเพราะเป็นอาเซียนรัสเซียนะครับ
<laughs> ค่ะ
ปีเศรษฐกิจอาเซียนรัสเซีย
ผิดแล้วค่ะ
แล้วมีอะไรอีกนะ
ค่ะส่วนเอ่อในส่วนของประธานาธิบดีรัสเซียนะคะหรือนายวลาดิเมียร์ปูตินนะคะ
ครับ ครับ
ได้ให้ความสำคัญกับการเพิ่มมูลค่าทางการค้าระหว่างอาเซียนกับรัสเซียและสนับสนุนการเสริมสร้างความเชื่อมโยงระหว่างภาคตะวันออกไกลของรัสเซียกับอาเซียน
อือฮึ
รวมถึงการมี เอฟ ที เอ หรือว่าเอ่อเขตการค้าเสรีนะคะ
การค้าเสรี
ครับ
ระหว่าง Eurasian Economic Union กับ E- อี เอ อี ยู นะคะ
ตัวย่อของ
เออ
Eurasian Economic Union คืออี
ใช่ค่ะ
เอ อี ยู
ค่ะกับอาเซียนซึ่งปัจจุบัน
ครับ
มีเพียงแค่เอ่อประเทศเวียดนามนะคะที่ได้จัดทำ เอฟ ที เอ กับ อี เอ อี ยู เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าเนี่ยแหละ พูดง่ายๆเป็นมี เอ่อ room หรือมีพื้นที่ที่จะสามารถขยายในเรื่องของการ ทำการค้าการขายนะครับหรือการลงทุนความร่วมมือทางเศรษฐกิจเนี่ยให้มากขึ้น แล้วตรงนี้เนี่ยมันมีกลุ่ม ของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจของที่รัสเซียเขามีเอ่อเป็นสมาชิกอยู่นะครับที่เรียกว่า อี เอ ยู ยู เนี่ย
ค่ะ
อี เอ อี ยู อยู่ Eurasian Economic Union นะครับ
ค่ะ
เอ่อซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้พลอยช่วงเบรกฟังเพลงไปเปิดดูซิว่า อี เอ อี ยู เนี่ยมีสมาชิกประเทศอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ฟังทราบด้วยนะครับกลุ่มประเทศตรงนี้เนี่ยกับอาเซียนน่าจะมีความสัมพันธ์กันได้ดีเพราะถือว่าเป็นกลุ่มเศรษฐกิจเหมือนกันนะครับจะได้ช่วยในการผลักดันการเพิ่มมูลค่าทางการค้าตามเป้าหมายที่ประธานาธิบดีรัสเซียได้บอกไว้นะครับรวมถึงเรื่องของความเชื่อมโยงด้วยเขาบอกตะวันออกไกลนี่คือตรงไหนคราวที่แล้วหนูพูดชื่อเมืองเมืองหนึ่งเออแถววลาดิวอสต็อกนะครับคือแถวที่มันใกล้กับเอเชียเอเชียแปซิฟิกด้วยนะถ้าเรามองมอสโกเนี่ยเราดูเหมือนกับมันไปทางยุโรป
ค่ะ ค่ะ วลาดิวอสต็อกค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็จะมีพื้นแผ่นดินที่กว้างใหญ่มากๆที่กั้นอยู่ระหว่างเรา
ค่ะ
นะครับแต่ตรงนี้ทำไมเราไม่เชื่อมโยงให้มันง่ายๆนะฮะ
ค่ะ
วลาดิวอสต็อกตะวันออกไกลของรัสเซียไกลที่ว่าคือไกลจากเมืองหลวงถูกไหมไกลจากมอสโกจริงๆก็เป็นพื้นที่ของประเทศเขา
ค่ะ ใช
ค่ะ
และใกล้มากๆใกล้
่
กับเอเชีย
จีน
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็อาเซียนด้วยนะครับแล้วเขาก็มีพื้นที่ที่เราอย่าลืมว่ารัสเซียก็ถือว่าเป็น
ใช่ค่ะ
Pacific Nation ได้เพราะก็ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก
ใช่ค่ะเออวลาดิวอสต็อกนี่ใช่เมืองท่าของรัสเซียหรือเปล่าคะยิ่งถ้าเรามีความร่วมมือกันนี่เราสามารถส่งออกไปทางเมืองท่าได้เลยนะคะของรัสเซียแล้วก็ส่งขยายไปอย่างที่พี่ออฟพูดว่ามีจีนญี่ปุ่นหรือว่าส่งข้ามมหาสมุทรไปอเมริกา
อื ม ใช่ ครับ ครับ ครับขึ้นไปโลกโลกเหนือเราออกไปนอกอวกาศก็ได้อันนี้อันนี้
ค่ะ <laughs> ไปดาวอังคารเลยไหมคะ
ขอประทานโทษท่านผู้ฟังนะฮะน้องเขากำลังมาในทางที่ถูกต้องผมก็ไปทำให้ค่อยเขวเพื่อความเพื่อความมีสีสันท่านผู้ฟังก็ฟังรู้ว่าดรสุวิทย์เนี่ยชอบพูดอะไรออกนอกเรื่องนะฮะ
ในทาง ค่ะใช่ ค่ะ
ก็ก็น้องเขามีมีสาระอยู่นะครับขอประทานโทษท่านผู้ฟังจริงๆนะครับก็ตรงนี้แหละนะครับเรื่องของความเชื่อมโยง
เอา
connectivity เนี่ยไม่ควรจะ limit นะครับควรจะดูซิว่ามันมีช่องทางทางไหนแล้วก็
ค่ะ
วิสัยทัศน์ของผู้นำเนี่ยกว้างไกลพอสมควรเลย
ค่ะ
กลับมาโดยที่ไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวไม่รู้โอปอตั้งหลักหรือยังอนุโอปอแนะนำตัวนิดนึงมานั่งอยู่ในรายการจนเปิดเพลงไปครึ่งรายการแล้ว
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อสุชานุช
ครับ
รุสนานนท์ค่ะ ชื่อโอปอค่ะ
ครับน้องโอปอนะครับเป็นนักศึกษามาฝึกงานอยู่ที่กรมอาเซียนนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้คล่องแล้วก็เลยให้มาจัดรายการร่วมกันเลยนะครับให้ดูเป็นเรื่องเล่าเช้านี้นิดนึงนะขอขอยืมชื่อรายการมาหน่อยหวังว่าไม่สงวนลิขสิทธิ์นะเป็นเป็นเป็นเอ่อการเอาเอ่อน้องๆเอ่อเสียงหวานๆมาเอ่อช่วยอ่าน รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของงานเกี่ยวกับอาเซียนมันน่าจะได้ได้อรรถรสแล้วก็มีความน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับเอาละเรื่องด้านเศรษฐกิจที่คุยกันมาบ้างแล้วเนี่ยนะครับทางส่วนของประเทศไทยโดยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านไปแสดงวิสัยทัศน์ด้วยถูกไหมฮะไปพูดเรื่องอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะนายกนะคะก็ได้ย้ำความสำคัญของการส่งเสริมการค้าแล้วก็การลงทุนของทั้งสองฝ่ายค่ะโดยเน้นการขจัดอุปสรรคทางการค้าค่ะโดยเฉพาะอุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษีแล้วก็เน้นการเข้ามามีบทบาทของภาคเอกชนแล้วก็ความร่วมมือในลักษณะบวกหนึ่ง
โอเคตรงนี้นี่เข้าใจไหมว่าลักษณะบวกหนึ่งคือยังไง
ค่ะ ไม่เข้าใจตรงบวกหนึ่งค่ะ
โอเคโอเคตรงนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าคอนเซปต์หรือแนวคิดของรัฐบาลนี้เลยนะครับเราได้ไปพูดในเวทีของอาเซียน
ค่ะ
เวทีระหว่างอาเซียนกับคู่เจรจาต่างๆด้วยในหลายๆโอกาสแล้วนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ผลักดันเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการที่บอกว่าถ้าเราจะพัฒนาประเทศเราเนี่ยเราไม่คิดแต่ว่า ประเทศเราอย่างเดียวที่จะได้ผลประโยชน์แต่เราต้องคิดบวกออกไปด้วยนะครับคือถ้าเราอย่างยกตัวอย่างเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตามแนวชายแดน เราไม่ใช่ว่าเราจะทำเพื่อประเทศของเอ่อผลประโยชน์ของประเทศไทยเท่านั้นแต่เราต้องบวกหนึ่งคือบวกประเทศเพื่อนบ้านที่มีชายแดนติดกับเราด้วย ตรงนี้สำคัญมากๆเลยในคอนเซปต์นี้นะครับดังนั้นความหมายก็คือว่าการพัฒนาหรือ การดำเนินกิจกรรมทางธุรกิจหรือเศรษฐกิจใดๆก็ตามที่เราจะต้องการพัฒนาประเทศไทยเนี่ยเราอยากจะทำเป็น Thailand plus one นะครับก็คือให้เกิดประโยชน์แบบ win-win นะครับ คือมีได้ได้นะครับไม่ใช่มีใครเสียบนการได้บนพื้นฐานของการได้ของเราเนี่ยนะก็คือเป็นลักษณะของ Thailand plus one นะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องอุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษีด้วยอันนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่ากระแสของโลกเนี่ยบางทีเรามี เอฟ ที เอ กับเขตการค้าเสรีเราก็พูดถึงเรื่องของ tariff คือ
Barrier
ภาษีที่เก็บเป็นภาษีศุลกากรเวลานำเข้าส่งออก
ค่ะ
เราพูดถึงตรงนั้นแค่นั้นเนี่ยปรากฏไม่พอ ปรากฏว่ามีกำแพงที่ไม่ใช่ภาษีหรือ non tariff barrier
ค่ะ
อีกหลายอย่างเช่นอุปสรรคด้านกฎระเบียบ
อืม
อุปสรรคด้านการจัดทำเอกสารเพื่อผ่านกระบวนการศุลกากรที่ยุ่งยากซับซ้อนเนี่ยสิ่งต่างเหล่านี้ก็ทำให้การค้าการขายไม่คล่องตัวแล้วก็เป็นอุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษีได้นะ
ค่ะ
ทำยังไงที่เราจะช่วยกันขจัดตรงนี้เพราะว่ากลไกตลาดจะได้ทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคด้วยนะครับมีเรื่องอะไรอีกที่ท่านพูด
ค่ะ
เรื่องของ ความมั่นคงทางอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่ รัฐบาลไทยเนี่ย มีแผนว่าอะไรเอ่ย
ที่จะจัดตั้งโครงการ Food Innopolis
อ่าเคยได้ยินคำนี้ไหมอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีเราไปพูดเลยนะครับ
ค่ะ ไม่เคยค่ะ
ซึ่งไม่ซ้ำใคร
อืม
นะครับที่เป็นวิสัยทัศน์ของท่านนะครับว่า Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ย Thailand สี่จุดศูนย์ ที่เราพูดกันเมื่อกี้เนี่ยนะครับเราพูดถึงเรื่องของ Food Innopolis ด้วยนะครับความหมายก็คือว่าทำยังไงที่จะเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยมีการพัฒนาขีดความสามารถในการผลิตทางด้านการเกษตรนะครับทำยังไงให้ใช้เทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีก้าวหน้าเนี่ยในอุตสาหกรรมการเกษตร Agro Industry ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ Thailand สี่จุดศูนย์ อย่าลืมว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพื้นฐานของด้านภาคเกษตรกรรม
เกษตรค่ะ
ยังไงเราก็เป็นประเทศเกษตรนะครับเราปลูกข้าวเรายังเป็นผู้ส่งออกข้าวระดับโลก
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราเป็นผู้ส่งออกยางพาราระดับโลกซะจนเราผลิตซะจนราคาตกนะฮะเพราะว่ามัน ผลิตกันเยอะเหลือเกินนะฮะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยจำเป็นนะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เอ่อเป็นเรื่องของความมั่นคงของโลกนี้เลยนะครับในเรื่องของความมั่นคงด้านอาหารเพราะฉะนั้นทำยังไงที่โครงการ
ใช่ค่ะ
Food Innopolis ภายใต้วิสัยทัศน์ Thailand สี่จุดศูนย์ ของท่านนายกประยุทธ์เนี่ยจะได้ทำเอามาใช้ไปอย่างอย่างมีเอ่อเขาเรียก เอ่ออย่างได้เป็นผลเป็นรูปธรรม นะครับโดยเฉพาะความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับรัสเซีย
ค่ะ
ซึ่งรัสเซียเนี่ยเรื่อง Food Security เรื่องความมั่นคงทางอาหารคงเป็นเรื่องที่เขาให้ความสำคัญอย่างยิ่งด้วยเช่นกัน เพราะประชาชนเขาก็เยอะ พื้นที่เขาก็เยอะนะครับ มีทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนะครับ แล้วเราแสดงความพร้อมด้วยใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เรามีบทบาทสำคัญคือเราเป็นใคร
ค่ะเป็นประธานกลุ่มเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
ครับ จี เจ็ดสิบเจ็ด
ที่
นะฮะ
จะสนับสนุนความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับรัสเซียค่ะในเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ
อ่า นี่เป็นประเด็นที่สำคัญมากนะครับ Sustainable Development ที่ทางรัฐบาลของเรา แล้วก็ท่าน นายกเองนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศดอนปรมัตถ์วินัยเองเนี่ย ท่านก็ผลักดันนะครับในเรื่องของเอ่อ เอ่อการทำให้ Sustainable Development Goals หรือเป้าหมายทางด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติเนี่ย มีความสอดคล้องของการดำเนินงานควบคู่ไปกับการทำตามวิสัยทัศน์ สองพันยี่สิบห้า หรือ สองพันยี่สิบห้า ของอาเซียนด้วย ซึ่งเราต้องเน้นเรื่องของการพัฒนา แบบยั่งยืนด้วยนะนึกถึง environment นึกถึงว่าเอ่อทำยังไงที่การพัฒนาเนี่ยไม่ใช่ชั่วชั่ววาบนะ
ค่ะเป็น
เอ่ออัตราการเจริญเติบโตพุ่งสูงปรี๊ดเลย เสร็จแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความสั่นคลอนที่ไม่มั่นคง
ค่ะ
นะครับ หมดยัง
ค่ะแล้วก็
ฮะ ง่วงแล้ว โอเค หมดยังครับ ท่านผู้ฟังยังไม่ง่วงนะครับ
แล้วก็เอ่อมีอีกข้อหนึ่งค่ะคือประธานาธิบดีรัสเซียนะคะก็ได้เชิญผู้แทนคณะกรรมาธิการสหภาพเศรษฐกิจยูเรเซียค่ะแล้วก็เลขาธิการของเอ่อองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้
อืม อืม ครับผม
ค่ะมาร่วมหารือกับผู้นำอาเซียนเกี่ยวกับการเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มประเทศอีกกลุ่มหนึ่ง Shanghai Cooperation Organization หรือ เอส ซี โอ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งมีทั้งรัสเซีย มีทั้งจีน แล้วก็ประเทศ เอ่อ ต่างๆ แถบนั้นนะฮะ ได้มาร่วมมือกันอยู่ แล้วก็บอกว่าอยากให้มีหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระหว่างอาเซียน กับนอกจาก อี เอ อี ยู ที่พูดไปเมื่อกี้แล้ว Eurasian Economic Union ก็กับ
ค่ะ
เอส ซี โอ ด้วยนะครับ รวมทั้งโครงการที่จีนเสนอคือเส้นทางสายไหม
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็มาพูดกันนายก เอ่อ ประธานาธิบดีรัสเซีย ท่านก็ผลักดันเรื่องนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ท่านนายกเราตอบว่าอยากให้
เอ่ออยากให้คณะกรรมาธิการสหภาพเศรษฐกิจยูเรเซียค่ะ
ครับ
สนับสนุนไทยแล้วก็เร่งรัดกระบวนการพิจารณาการมี เอฟ ที เอ ค่ะระหว่างไทยกับ อี เอ อี ยู ให้เร็วขึ้นค่ะ
อืม อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราสอดแทรกนะ เพราะว่าเมื่อกี้พูดน้องพลอยเล่าให้ฟังใช่ไหมว่ามีประเทศเดียวตอนนี้ที่มีเอฟ
ค่ะ
ที เอ กับ อี เอ ยู
ก็คือเวียดนามค่ะ
จ้ะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น เอ่อ ไทยกับ อี เอ ยู ที่น่าจะมี เอฟ ที เอ กันด้วย เอาละ อันนี้ก็ได้พอหอมปากหอมคอเนอะ
ค่ะ
มีหลายเรื่องหลายราวเลย คิดว่าเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังนะ
ค่ะ
มีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ หนูมีอะไรเหรอ
อ๋อเห็นครั้งที่แล้วเออเทปก่อนหน้าได้บอก
<laughs> ไม่ใช่ที่ก่อนหน้าเมื่อกี้เอง
อ๋อ <laughs> เมื่อกี้เองค่ะเออจำได้ว่าเออมีกันบ้านให้หนูให้ไปพี่ออฟให้กันบ้านไว้ว่าสมาชิก
พี่ออฟให้กันบ้านไว้
อี เอ อี ยู ประกอบด้วยประเทศอะไรบ้างนะคะ
อืม อืม
ซึ่งก็ได้ทำกันบ้านมาเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งหมดประกอบด้วยห้าประเทศค่ะคืออาร์เมเนีย
ครับ
เบลารุส
ครับ
คาซัคสถานคีร์กิสถานแล้วก็รัสเซียค่ะ
ครับ อืม เก่งมากนะครับ อ่ะ หนูทวนสิ โอปอ มีประเทศอะไรบ้าง
อาร์เมเนียค่ะเบลารุสค่ะคาซัคสถานคีร์กิสถานแล้วก็รัสเซียค่ะ
อืม
เอ๊ปรบมือค่ะ
เฮ้ โอเค ถือว่า ถือว่าทำการบ้านแล้วก็ผ่านสอบผ่าน จริงๆพี่ไม่รู้นะ
หนูก็ไม่รู้ค่ะ
อ่า
<laughs> มี
<laughs>
ไปหาข้อมูลมาได้เก่งมากนะครับ
คุณ ค่ะ
ตรงนี้ถือว่า เอ่อ ต้องให้เครดิตน้องๆนะครับ ที่ช่วยมาจัดรายการและยังจะหาข้อมูลเพิ่มเติมให้ได้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ทิ้งท้ายแล้วกันกับรายการเราคืออาเซียน เราพูดกันมาสองรายการแล้ว เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาและวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ถือว่าเป็นสัปดาห์อาเซียนรัสเซียเลยนะครับ แล้วก็คิดว่าถ้ามีอะไรตกหล่นอาจจะเอามา อ่า พิจารณาให้ฟังอีก เอ่อ เพิ่มเติม เอ๊ะ ยังเหลือเวลาเหรอ อีกต้องห้านาทีแน่เอาถ้างั้นพูดอีกนิดนึงได้ไหมอ่ะในเรื่องของด้านสังคมวัฒนธรรมนะครับแบบเร็วๆนะครับว่าด้านสังคมวัฒนธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ทางรัสเซียเนี่ยกับอาเซียนเนี่ยคุยกันว่าจะส่งเสริมความร่วมมือด้านการศึกษาและวัฒนธรรมนะครับแล้วก็สนับสนุนให้ปีนี้นะครับปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยเป็นปีแห่งวัฒนธรรมอาเซียนและรัสเซีย
ค่ะ อ๋อปีนี้เป็นปีแห่งวัฒนธรรม
ปีหน้าเป็นปีแห่ง
เศรษฐกิจอาเซียนรัสเซียค่ะ
อืม นะครับปีแห่งวัฒนธรรมก็จะมีกิจกรรมต่างๆนอกเหนือจากเรื่องของการส่งเสริมความร่วมมือด้านวัฒนธรรมแล้วก็เป็นการฉลองวาระครบรอบ ยี่สิบ ปีความสัมพันธ์อาเซียนรัสเซียด้วย
ค่ะ
นะครับนอกจากนี้ก็จะมีการคุยกันในประเด็นอื่นๆเช่นแนวทางการรับมือภัยพิบัติและสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับแล้วก็นายกรัฐมนตรีเราเองก็พูดเรื่องว่าเรามีความร่วมมือระหว่างศูนย์ประสานงานอาเซียนเพื่อการให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมที่เรียกว่า อาฮา Center อาฮา
อ่าฮะ
อาฮะอาฮะ
อาฮา
อ่าฮะ
อาฮะอาฮะอาฮะ
อาฮา เอ๊ะ
มีเพลงคลอ
มีอะไรกันบ้างไหมเนี่ย เอ เอช เอ นะครับ ASEAN Humanitarian
ค่ะ
Assistance Center นะครับ
ค่ะ
เอ่อซึ่งตั้งอยู่ที่กรุงอ้าวโอปองงจาการ์ตานะอยู่ที่จาการ์ตานะครับที่เดียวกับสำนักเลขาธิการอาเซียน
อ่าค่ะ
ค่ะ
มีศูนย์แพทย์ทหารอาเซียนเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่กรุงเทพไม่ใช่เมื่อกี้สิเมื่อคราวที่แล้วเมื่อวันอังคาร
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของรัสเซียเนี่ยรวมทั้งสนับสนุนให้มีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศแล้วก็องค์ความรู้ในด้านต่างๆด้วยตรงนี้เป็นสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพูดนะครับโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการรับมือกับภัยพิบัติและสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ
ค่ะ
ทิ้งท้ายนิดหนึ่งนะครับมีเรื่องของเอกสารผลลัพธ์ซึ่งผู้นำอาเซียนและรัสเซียได้ร่วมกันรับรองเรียกว่าปฏิญญาโซชิ
ค่ะ
นะครับก็จัดที่โซชิเมืองโซชิ
ก็เป็นปฏิญญาโซชิ
ก็เป็นโซชิ Declaration นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยไปเปิดดูทางสืบค้นทางเว็บไซต์ได้นะครับเป็นที่เผยแพร่นะครับซึ่งปฏิญญาโซชิเนี่ยเป็นเอกสารที่วางหลักการพื้นฐานนะครับในการดำเนินความสัมพันธ์เพื่อที่จะมุ่งไปสู่ความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์อย่างที่บอกนะยังไม่เป็นแต่ว่ารัสเซียคงอยากจะเป็นแล้วล่ะเพราะมีการประชุมครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้ในระดับผู้นำสูงสุดพระท่านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเขาเขาร่วมเองด้วยฉะนั้นเนี่ยก็คงอยากจะให้เห็นว่ามี
ค่ะ ค่ะ
breakthrough หรือมีการที่จะทำอะไรให้ยกระดับความสัมพันธ์ให้สูงขึ้นไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องไปศึกษาดูนะครับมีปฏิญญาตัวนี้ด้วยนะครับนายกรัฐมนตรีของเรานะครับได้ไปประชุมแล้วเนี่ยก็ยังมีการพบหารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีประธานาธิบดีรัสเซียด้วยนะครับกับนายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีเมียนมาคนใหม่ก็ได้พบกันแล้วได้ไปคุยหารือ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทวิภาคีกันด้วย
ค่ะ
แล้วก็หารืออย่างไม่เป็นทางการกับนายกรัฐมนตรีเวียดนามรวมทั้งพบกับนักธุรกิจไทยที่เข้าร่วมการประชุมธุรกิจรัสเซียอาเซียนด้วย
ค่ะ
เออ ครบถ้วนกระบวนความ
ในหนึ่งประชุมใหญ่
ในสองตอนที่ผ่านมา
ค่ะ
น่าจะพอแล้วเนอะเต็มอิ่ม
ใช
เหนื่อย่ยัง กลับมาอีกไหมอาทิตย์หน้า วันอังคาร มาอีกอุ้ย
กลับค่ะมาอ
โอปอติดีใจ
ก
โอเคนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้เอ่อคราวหน้าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเชิญน้องๆมาช่วยจัดรายการกันอีกนะครับ วันนี้ขอบคุณน้องพลอยอารยามากๆเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็น้องโอปอชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ค่ะ สุชานุชค่ะ
สุชานุชนะครับ
ค่ะ
แล้วผม ชื่ออะไรนะ
ดร
ผมออฟ
แล้วก็
สุวิทย์
อ่าผมออฟสุวิทย์
สวิตค่ะ
มังคละค่ะ
นะครับ วันนี้เราสามคนลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทาง YouTube ไปก่อนนะครับ ยังไงอย่าลืมรายการเราคืออาเซียน แล้วก็ติดตามรายการเป็นประจำทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี รวมทั้งรับฟังรับชมรายการทางวิทยุสราญรมย้อนหลังที่เว็บไซต์ YouTube Facebook ได้นะครับ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าที่ไหน saranrom radio นะครับ
ซันโร ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกวันมีเอ่อขอให้ทุกคนมีวันที่ดีๆนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ